มาตอบคอมเมนต์นี้ครับภาพกับเสียงไม่ตรงกันแก้ยังไงครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับวิธีการแก้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าภาพหรือเสียงของเราเนี่ยอันไหนมันเร็วกว่ากันนะวิธีการจะดูเนี่ยเพื่อนๆต้อง play ดูเอานะว่าภาพหรือเสียงของเราเนี่ยอันไหนมันเร็วกว่ากันนะอย่างในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ
มากดตรงสเกลนะครับ Toggle Animation กดไปเลยมันก็จะ
เห็นไหมภาพกับเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกัน
จะสร้าง keyframe แล้วเลื่อนเส้น playhead
แต่เราต้องรู้ก่อนว่าภาพหรือเสียงของเราเนี่ยอันไหนมันเร็วกว่ากัน
ออกมาหน่อยนึง
วิธีการจะสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยเราก็ควรจะดูตามแบบช่องไฟอะไรเงี้ยช่องไฟตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยช่องไฟอย่างเงี้ยตอนเสียงเนี่ยมันเงียบแต่ภาพเนี่ยเหมือนมีการพูดแสดงว่ามันหลุด sync กันจริงๆเนี่ยเห็นไหมแล้วเราต้องดูก่อนว่าภาพหรือเสียงเนี่ยอันไหนมันไปก่อนกัน
ของเรา
ผมจะลองเดาดูว่าเสียงของผมเนี่ยปากที่กำลังจะพูดเนี่ยก็คือท่อนนี้แล้วผมเนี่ยจะต้องดึงเสียงอันนี้เนี่ยให้มันมาตรงกับเส้น playhead ที่อยู่ตอนนี้นะตรงนี้เนี่ยเส้น playhead นี้เนี่ยผมจะดึงเสียงก้อนนี้ให้มาตรงกับเส้น playhead ตรงนี้วิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนทำการแยกทั้งภาพและเสียงอันนี้ก่อนนะเราจะทำการ unlink ก็คือคลิกขวาที่ไฟล์แล้วก็เลือก unlink หรือจะกด Ctrl L ก็ได้นะตอนนี้เราก็สามารถจับแยกกันได้แล้วเราต้องลองเลื่อนๆแล้วเราลอง play ดูนะว่าปากกับภาพเนี่ยมันจะตรงกันหรือยังนะเราต้องลองเลื่อนๆดูเอาเองนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเดาว่าไอ้ท่อนที่ผมกำลังจะเริ่มพูดเนี่ยคือท่อนนี้ท่อนของเสียงอันนี้ผมก็จะดึงเสียงเนี่ยให้มันมาตรงเนี่ยเห็นไหมหัวคำของท่อนนี้เนี่ยผมจะเอาให้ตรงใกล้ๆกับ playhead ตรงนี้แล้วเราลอง play ดูว่ามันใกล้เคียงหรือยังว่ามันใช่ไหม
มากดตรงสเกลนะครับ
เห็นไหมเริ่มแบบใกล้ๆเคียงๆแล้วนะ
Toggle Animation กดไปเลยมันก็จะสร้าง keyframe แล้วเลื่อนเส้น playhead ออกมาหน่อยนึง
ผมว่าเยอะไปผมจะเลื่อนออกไปกลับไปหน่อย ประมาณนี้ลอง play ดู
มากดตรงสเกลนะครับ
เห็นไหมเริ่มเป๊ะแล้วเริ่มเป๊ะ
มากดตรงสเกลนะครับ Toggle Animation กดไปเลยมันก็จะสร้าง keyframe
ผมว่าเป๊ะเลยแหละเป๊ะเลย
แล้วเลื่อนเส้น playhead ออกมาหน่อยนึง
ใช่แล้วใช่เลยเนี่ยตรงเป๊ะ
ก้อนนี้เนี่ยผมอยากจะ zoom in ก็มาที่หัวคลิปของเราแล้วก็
ก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเพื่อนๆลองดูท่อนแบบท่อนว่างๆเงี้ยแล้วลองดูว่าปากจะพูดคำว่าอะไรหรือน่าจะเป็นท่อนไหนแล้วเราลองเลื่อนดูเราลองจับดูเราจิ้มที่เสียงเนี่ยแล้วเราลองเลื่อนดูได้เลยนะเลื่อนมาวางได้เลยลองเลื่อนทีละเฟรมทีละเฟรมเลยก็ได้นะเอาให้มันแบบเป๊ะที่สุดอ่ะลองเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ากับภาพเองอันนี้คือวิธีง่ายๆของผมนะถ้าเกิดเสียงมันหลุด sync ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเสียงกับภาพไม่ตรงกันเหมือนกันนะผมรับไม่ได้เลยแหละยังไงก็ช่างผมต้องให้เสียงกับปากเนี่ยต้องให้ตรงกันเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวิธีการจับ sync ให้มันแบบใกล้เคียงกันที่สุดแล้วกันสำหรับวิธีแก้ปัญหานี้นะ